อันนี้ก็คือคือเป็นลูกศรนะครับ ไปตามเนี่ย จะเดินเดินมานี่นะครับ เดินมาตามลูกศรแล้วก็เลี้ยวขวาเรียกเสาอะไรนะเนี่ย โทอะไรนะโทอิ
โทโทโทอีก
นี่เหรอเนี่ยครับ เขาเรียกเสาโทอิ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ ทั้งได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยนะครับ อยู่ที่เขาเรียกตำบลหุบบอนใช่ไหมครับ
อ่าตรงนี้ตำบลเขาทรงฮะวัดบอน
วัดหุบบอนตำบลอะไรนะครับ เขาคันทรงอำเภอศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรี กิน ดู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 ไข่พญานาค
นี่มีให้บูชาลูกแก้วผ้าสามสีถวายองค์
นี่บูชาบูชาไปทำอะไร
นี่ไง บูชาลูกแก้วใช่ชุดละสี่สิบบาท
ไปถวาย นึกว่าบูชา
ไม่ใช่บูชากับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา เราจะมาเที่ยววัด วัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่หุบบอนอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี แต่ตอนนี้ เราแวะ กินกาแฟก่อนครับ เช้าเช้ากาแฟร้อนๆอเมริกาโน่หนึ่งแก้ว กินกาแฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ว่าวันหยุดเราจะไปเที่ยวไหนกัน เราไปส่วนมากถ้าไม่มีอะไรเราก็จะไปทุกเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ตอนนี้เรากำลัง ทำคลิปเที่ยวอยู่ ก็คือใช้สกูปปี้คันนี้นี่นี่ ใช้สกูปปี้คันนี้ก็คือเราจะไปเที่ยวให้ไกลที่สุด ไม่แน่อาจสิ้นปีนี้อาจจะใช้สกูปปี้ขึ้นเหนือก็ได้
แต่เดือนนี้มาหนูจอดแบตหมดแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ <laughs> จอดจน
เป็นลังหนู
รถ จอดจอดจนแบตเตอรี่เสื่อมแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้ขับเป็นสองสามเดือนแล้ว ตั้งแต่มาทำคลิป biker นี่ไปแต่สกูปปี้นะครับ สิ้นปีนี้ไม่แน่นะครับ อาจจะเห็นสกูปปี้ขึ้นเหนือก็ได้นะครับ เชียงใหม่เชียงราย ถ้า โอกาสมันเหมาะหรือว่า บางทีนะครับ เพราะว่าเราเคยไปเที่ยวแล้วรอบที่แล้วเราไป เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ เราหยุดสิบวัน เราไปล่องอยู่เหนือประมาณ เจ็ดแปดวัน รู้สึกว่า ชอบบรรยากาศทางภาคเหนือนะครับ มันเย็นสบายแล้วก็อากาศเย็นดี แล้วก็มี มีหมอกมีอะไรเงี้ยสวย
ค่ะ
อากาศดีนะครับ ภูเขาสวย เราไปรอบที่แล้วเราก็ไปเชียงใหม่เชียงรายน่าน กำแพงเพชรไหลไปเรื่อยนะครับ ก็ไป อำเภอบ่อเกลือไปดอยอินทนนท์ไปดอยสุเทพ แล้วก็ ตอนที่เราไปก็คือไปแบบ เอ่อดอยช้างเราก็ไปแล้วก็ไปแบบ ไปแบบว่าเราไม่มีแผนเลยนะครับ ก็คือไปเรื่อยๆปีที่แล้วอ่ะก็คือค่ำไหนนอนนั่นนะครับกะว่าประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นเราก็หาที่พัก บางทีก็ ถ้ามันไม่ได้ที่พักเราก็ไปนอนปั๊มน้ำมัน เราก็ปีที่แล้วใช้ชีวิต สนุกครับช่วงเดือนกรกฎาคมปีใหม่นี้ถ้าไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดก็อาจจะไปเที่ยว แต่ต้องดูกันว่าเราจะไปแบบไหนครับ เราจะไปด้วย รถยนต์หรือว่าด้วยสกูปปี้เรา แต่อยากลองอยากลองเอาสกูปปี้นะครับ ไปเหนือดูก็ถ้าไปจริงๆก็คิดว่าน่าจะประมาณไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยๆ ก็อยากไป ปีที่แล้วเราไป น้ำตกคลองลานที่แรก แต่ไม่ได้ไปช่องเย็นนะครับดูในรีวิวช่องเย็นเขาบอกอากาศดีมากคล้ายๆสไตล์คล้ายๆภูทับเบิกนะครับ ก็ภูทับเบิกเราก็ไปมาแล้วก็เดี๋ยว คิดว่าแต่ว่าเราไม่ได้ลงไม่ได้ทำคลิปนะครับช่วงนั้นเราไปเที่ยวกันไม่ได้ทำคลิป แต่ช่วงนี้เรากลับมาทำคลิปอีกทีนึงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป เที่ยววัด ที่หุบบอนกันก่อนดีกว่า เขาบอกว่าดูจากรีวิวมานะครับเป็นวัดไทยนะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นถ่ายรูปมานี่ unseen นี้ถ้าไม่ถ่ายวิดีโอหรือว่าอะไรเนี่ยแบบไปถ่ายรูป เก็บมานี่ก็เหมือนสไตล์อยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดหุบบอนวนาราม เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเอารถไปจอดที่ไหนเนี่ยครับ เราก็จะขับเข้ามานี่เลย อ๋อนู่น ที่บอกว่าเป็น สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยครับมาถึงแล้วก็จอดนี่เลยนู่นเห็นไหม โอเคครับ
ครับ
มีน่าจะเป็นโซนไปทางนู้นมีมีมีไปมา
อ่าแล้วขึ้นบนขึ้นบนเขาเลย
บนเขา
อ๋อมีมีมีเขาด้วยใช่ไหมครับ
ขึ้นไปเติมมือเติมอะไรอยู่บนนู้น
อ๋อ
ไหว้พระ
อ่า
ครับ
อยู่ข้างบนเลยครับ
ที่นี่ก็คือทั้งได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ เขาเรียกตำบลหุบบอนใช่ไหมครับ
อ่าตรงนี้ตำบลเขาขันทรงฮะวัดหุบบอน
พันทรง
วัดหุบบอนตำบลอะไรนะครับ
เขาขันทรง
เขา
เขาคันทรงอำเภอศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรี
กินไหมเนี่ย
กิน
ไปเที่ยวเนี่ยทางนี้ก็เดินรอบถ่ายรูปได้ทางนู้นก็มีบ่อปลา
ไปเดี๋ยว
มีอะไรอะไรอ่ะนะ
อ๋อครับ
บ่อปลาคาร์ฟอยู่
ขอบคุณครับ
ตรงนู้น
ขอบคุณค่ะ
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่มีเงินสดแต่ว่า
ไม่ถ้าเราทำบุญเนี่ยเราไปสแกนทำบุญ
อ๋อมีใช่ไหมคะ เออล็อกคอรถยัง
เอาละ ไป
เออไม่ล็อกคอรถเลย
เนี่ยครับอืมได้อยู่
ล็อกล็อก
เนี่ยครับที่เขา มาถ่ายเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกเสาอะไรนะเนี่ย โทอะไรนะโทอิ
โท โทโทอีกขอโทอีก
เนี่ยเหรอ เนี่ยครับ เขาเรียกเสาโทอิ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ
อ้าว ญี่ปุ่นจ้ะ
เนี่ยครับเนี่ย คือถ้า เขาเรียกอะไรถ้า ถ้าไปถ่ายรูปไปนะครับก็ unseen ก็คล้ายๆสไตล์สไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็คือ เป็นวัดไทยแต่ น่าจะได้ไอเดียมาจากญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่า นะ เดี๋ยวเดินเดินดูนี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนู่นข้างบน ข้างบนก็มีนะครับนู่น เดี๋ยวเราจะขึ้นค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวเราเดินดูก่อน ก็คือมาที่นี่ เขาเรียกอะไร two in one นะครับ two in one ก็คือได้เที่ยวด้วย
มาวัดจ้ะ
ได้ทำบุญด้วยนะครับ
อยู่ญี่ปุ่นไหม
ก็ไม่ไกลมาก ผมอยู่แถวอ่าอมตะนครนะครับก็ขับรถมาประมาณสักเกือบชั่วโมงอ่ะ
จริงๆตรงนี้มันเป็นทางลงนะอ้วน
ใช่ไหม
เออเราต้องขึ้นบนเราต้องอดเลย
โอเคครับเดี๋ยวถ้างั้นเราเดินไปตามทางเขาดีกว่าเดี๋ยวขึ้นไปทางนู้นอันนี้มันเป็นเขานะครับนู่นขึ้นไปทำบุญได้ อันนี้ก็อ่าค่อนข้างจะเขาเรียกอะไร level up หน่อยนะครับก็คือ ทำบุญไม่มีตังสดแต่สามารถสแกนได้นะครับจากที่ สอบถาม อ่าน่าจะเป็น
จะเป็นเจ้าหน้าที่
มัคคทายกประจำวัดนะครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำวัดที่นี่แหละ
สถานีเติมบุญ
เนี่ยครับนี่คือ สถานีเติมบุญนะครับวัดหุบบอนวนาราม
ไม่มีขยะ แล้วช่วยกันเก็บขยะ
เนี่ยครับก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ อ่า มี เฝ้าหน้าประตูสององค์ด้วย เขาเรียกอะไรยักษ์เหรอ อ่า ไม่ใช่ท้าวเวสใช่ไหม เดินขึ้นไปข้างบนเลยไหม เนี่ยครับเดินผ่านเข้ามาก็จะผ่าน อันนี้จะมี <coughs> บูชาผ้าแดง ธูปเทียนอะไรเงี้ย โอ้ เปิดเพลง บรรยากาศเช้าๆ เปิดเพลงแบบ ชิลๆเลยอ่ะ
นั่นดี
นี่ครับพญานาค ที่เราดู ที่เราดูในรีวิวก็จะเจอใครมาก็ต้องมี จะเจอพญานาคที่นี่ครับอันนี้เป็น เหมือนสร้างอยู่บนภูเขาลูกเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก เนี่ยครับ พญาจัน จันทรคุปราช คุปนคราช เนี่ยครับฝั่งนี้ก็จะเป็นก็มีเหมือนกัน มีพญานาคอยู่หลาย เขาเรียกอะไรหลายตน
เดินออกไป
ดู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 ไข่พญานาค
นี้มีให้บูชาลูกแก้วผ้าสามสี
นี่บูชาอะไรบูชาไปทำอะไร
ถวายองค์ นี่ไง บูชาลูกแก้วใช่
ไปถวาย
ชุดละสี่สิบบาท
นึกว่าบูชา
ไม่ใช่บูชากลับ
นึกว่าบูชาไปไปเสริมบารมี
บูชาไหม
มีมี
บูชาชุดหนึ่งสิ
อ่ะบูชาก็ได้ชุดหนึ่งแล้วก็เอาไปถวาย เดี๋ยวเราจะบูชาชุดหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่สิบหกด้วยที่เรามา เดี๋ยว หาเลือกชุดดีๆนะครับมี มี number ให้ด้วยเนี่ย อันนี้เป็นลูกแก้วพญานาคนะครับก็ บูชาสี่สิบบาทเนี่ยครับมีบาร์โค้ดสแกนให้ด้วย <coughs> ตู้บริจาค ทุกวันนี้ไม่พกเงินสดก็สามารถทำบุญได้นะครับ อันนี้เนี่ยครับจะเป็น โบสถ์อ่า ก็จะ ก็น่ามาเที่ยวนะครับแถวนี้ก็ที่เที่ยวเยอะครับ หุบบอนก็ ที่นี่อาหารขึ้นชื่อก็คือ ไก่หุบบอนนะครับไก่หุบบอนถ้าใครมาก็อย่าลืมแวะไปชิมนะครับเลย เลยวัดนี้ไปประมาณสัก ไม่ถึงสองกิโลครับ โน่นจะอยู่โซนนู้น อยู่โซนนู้นอันนี้อันนี้ล้อมรอบด้วยภูเขาเลยนะครับภูเขานู้น ไก่หุบบอนอยู่โซนนู้น อันนี้จะเป็น ปู่ปู่ซุงนะครับปู่ซุงหุบบอน ปู่ซุงเป็น เป็นพระองค์แรกที่มา ก่อสร้างที่นี่นะครับ เป็นไงได้ยัง บูชายัง ไปถวาย เธอเอาไปถวายเดี๋ยวฉันถ่ายให้ ถวายที่ไหน
ถวายยังไง ฝั่งนี้ป่ะถวายฝั่งนี้
เออ เลือกองค์หนึ่งแล้วก็เอาผ้าไปผูกส่วนธูปก็เอาเก็บกลับ เก็บกลับไปจุดหรือว่าจะจุดที่นี่ ถ้าจุดที่นี่นะจะเลยรอนาน ถอดรองเท้าไหม
ไม่รอนานหรอก
ไป
ไม่รู้ต้องถอดไหมอ่ะ
เดี๋ยวพาเดินไป ไปดิ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะครับ ที่นี่ก็มีพญานาคสร้างพญานาคไว้ หลายตนนะครับหลายก็เรียกเป็นตนปะ
อ๋อแต่ก็ไม่ได้ที่สุด
นี่ไง อ๋อนี่ก็คือมาถวายที่นี่นะครับ
อ้าว แล้วมีคำอธิษฐาน
เขาบอกว่าอ่าห้ามนำลูกแก้วออกจาก ห้ามนำลูกแก้วออกจากภาชนะ ก็คือถวายทั้งลูกแก้วเลย
เอาเอาคำอธิษฐานไว้
ก็มีมีคำอธิษฐานด้วยนะครับ เนี่ย อ่าผ้าผ้าเอาออกเพื่อจะไปผูกผูกนู่นผ้าเขาไปผูกนู่น
ก็ถวายก่อนไง
ใช่ ก็มีคำอธิษฐานนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะท่องให้ฟังนะครับต้องนะโมสามจบ แล้วก็ต้องด้วยอิติอิติ โสทโรนะโมพุทธายะ ยะธาพุทธโมนะกายวาจา จิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีวิสุทธิเทวา วิสุทเทวี อะมุหะ กะสุภุนะยะคะ ภูเชมิครับ ก็นำลูกแก้วสารพัดนึกตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดสิ่งที่ขอนะครับ แล้วก็ บริเวณหน้าถ้ำสมบัตินะครับ จักรพรรดิหลวงนะครับ พ่อโสธร บวรมงคล เดินลอดถ้ำตาม สัญญาสัญลักษณ์ลูกศรนะครับ แล้วนำลูกแก้วสารพัดนึกถวายบริเวณ บ่อแก้วสารพัดนึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินตามลูกศรนะครับ ก็คือ เราจะเดินเข้าไปก่อนเนี่ย ลูกศร เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับ อันนี้ก็คือ คือเป็นลูกศรนะครับ ไปตามเนี่ย จะเดินเดินมานี่นะครับ เดินมาตามลูกศรแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาตรงถ้ำนี้นะครับ แล้วก็ไปตามสีส้ม สีส้ม แล้วก็วนออกไป มาที่เดิมแล้วก็วนซ้าย วนซ้ายเนี่ยครับ ก็จะมี ลูกแก้ว มีพระพุทธรูป มีอ่าจำลองคลังสมบัติอะไรอย่างนี้นะครับ ก็วนซ้ายไป แล้วก็เดิน ตรงออกมานะครับ จากนั้นแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวขวารอบถ้ำ เลี้ยวขวาแล้วก็วนมา หน้าถ้ำแล้วก็วนไปทางขวานู่นเลย เลยหน้าถ้ำไปนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ แล้วก็ครบ ครบรอบ โอเคครับ ครบรอบแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะมี พระประจำวันเกิดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ อ่า พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตเป็น อยู่ผมเป็นคนที่เลื่อมใสศรัทธาสมเด็จพระพุทธจารย์โตมาก เคยไปที่ ที่วัดแล้วก็ที่บ้านเกิด วัดบ้านเกิดของ ท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ ก็มีตั้งแต่นู้นนะครับ วันเสาร์วันศุกร์ วันพฤหัส ก็มีครบทุกวันนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นวัน จันทร์วันอังคารวัน พุธนะครับ ก็จะมีตรงนี้ ก็เข้ามาทำบุญกันได้ อันนี้เขากำลังเดินอยู่นะครับ เอาถวายลูกแก้วแล้ว วนซ้ายไปโน่น อ่าอันนี้ อันนี้คือ คนที่ ถือพานถวาย อ่าลูกแก้ว ไปโน่นนะแล้วก็วนไป มาได้นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศเย็นๆตอนนี้ยิ่งเป็นหน้าหนาวนะครับอากาศดีครับหน้าหนาวอากาศเย็นดี อันนี้จะเป็นเขาลูกเล็กๆแต่ที่มองไปนู่น ภูเขาล้อมรอบเลยครับนู่นนู่นภูเขาล้อมรอบเลย อากาศเย็นดีสบายครับ ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาวพอดีเลย ก็มาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวมาทำบุญอันนี้คือคือ อ่าเป็นวัดไทยสไตล์ทำสไตล์ อ่า ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีโซนแค่ด้านล่างตรงนั้นนะครับที่เป็นเสาอะไรเขาเรียกเสาโทอิป่ะอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับ ถวายไว้แล้วก็เอาผ้าเจ็ดสีไปผูก ครับ อ๋อก็จะมีอันนี้ก็จะมีที่จุดธูปให้ด้วยนะครับ
เห็นไหม
ตาดีไล่ตาร้ายเสียนะครับ
จุดดิ เอาถวายผ้ากัน
นะ
ประเทศจุดไว้ก่อน
อันนี้อันนี้เรามาวันที่สิบหกด้วยนะครับ
เราเสี่ยงทายกันค่ะทุกคน
แต่ตอนแต่ตอนลงแต่ตอนลงคลิปคงไม่ทันวันที่สิบหกนะครับ
อ่ะร้อน มันร้อนอ้วนมันร้อน
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขมักเขม้นเนาะถ้าเรื่องนี้
จริงจัง
<laughs>
มัน
จริงจังมากเลยอะ
มันคือเรื่อง อนาคตของเราเราอาจจะแบบว่า
<laughs>
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยนะเออ
ใช่ไหม
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ โห ไม่รู้ต้องทำตัวยังไง ก็คงต้องกลับมาที่เนี่ยค่ะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ไหม เนี่ยครับเขาก็จะ มามีผ้าเจ็ดสีให้ก็ผูกที่ เอ่อตนพญานาคเลยครับเขาเรียกเป็นตนเนาะพญานาคผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะถ้าเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อันนี้น่าจะกำลังค่อยๆสร้างไปนะครับ ก็จะมีประมาณสองจุด สองจุดอันซีน ก็คือจุดพญานาคกับจุดด้านล่างเมื่อกี้นะครับที่เป็นเสาโทอีกที่เราพาเดินไปนะครับ อากาศดีครับเนี่ย ลมมาจากทางนู้น เช้ามาทำบุญกันได้แล้วก็มาเที่ยว โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ช่องเรานะครับคู่ซ่าบ้าบิน ว่าวันหยุด เราจะไปเที่ยวไหนกันต่อนะครับ
ใช่ไหม
ไม่ถอดถอดไง เอ้าทำไมถอดไม่ได้
ยังไม่มีบุญ
<laughs> บุญไม่ถึงเหรอ
คำถามคือเพราะทำไม
为什么只和你能聊一整夜？为什么才道别就又想见面？在朋友里面，就属你最特别，总让我觉得很亲很贴。为什么你在意谁陪我逛街？为什么你担心谁对我放电？你说你对我比别人多一些，却又不说是多哪一些。友大衣裳，恋人未满，甜蜜心烦，愉悦混乱，我们以后会变怎样？我迫不及待想知道答案。再靠近一点点，就让你牵手；再勇敢一点点，我就跟你走。你还等什么？时间已经不多，再下去只好只做朋友。再向前一点点，我就会点头；再冲动一点点，我就不闪躲。不过三个字，别犹豫这么久，只要你说出口，你就能拥有我。为什么你寂寞只想要我陪？为什么我难过只肯让你安慰？我们心里面明明都有感觉，为什么不敢面对？友大衣裳，恋人未满，甜蜜心烦，愉悦混乱，我们以后会变怎样？我迫不及待想知道答案。再靠近一点点，就让你牵手；再勇敢一点点，我就跟你走。你还等什么？时间已经不多，再下去只好只做朋友。再向前一点点，我就会点头；再冲动一点点，我就不闪躲。不过三个字，别犹豫这么久，只要你说出口，你就能拥有我。我不相信。
都懂了感情，却到不了爱情。那么贴心，却进不了心底。你能不能快一点决定，对我说我爱你？再靠近一点点，就让你牵手；再勇敢一点点，我就跟你走。跟你走，什么？时间已经不多，再下去只好只做朋友。再相信一点。